ผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคาใจที่สุดในรอบปีเลยนะฮะสำหรับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะฮะที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผมผิดหวังมากๆนะฮะไม่ใช่ว่าตัวหนังนะแต่หมายถึงว่าหนังเรื่องหนึ่งที่ผมเฝ้ารอที่จะดูในโรงภาพยนตร์แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีกระแสบอกว่าหนังเรื่องนี้ห่วยหนังเรื่องนี้ไม่ดีหนังเรื่องนี้กระแสตกแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นโรงภาพยนตร์ก็ไม่เอามาฉายนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็หลุดโรงไปนะแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นแผ่นเนี่ยออกมาแล้วผมก็เลยต้องไปซื้อมานะครับเพื่อที่จะต้องมาดูว่ามันห่วยจริงหรือเปล่าผมเลยตั้งชื่อว่านี่คือการรีวิวหนัง Dear Evan Hansen นะฮะหนังห่วยหรือนักวิจารณ์ใจร้ายเกินไปสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะเอออันนี้น่าสนใจมากสำหรับคนที่ไม่รู้จักหนังเรื่องนี้มาก่อนผมต้องเท้าความก่อนว่านี่คือหนังที่สร้างมาจากนวนิยายนะที่ผมบอกเลยว่าเป็นนวนิยายที่งดงามมากดีงามมากแค่อ่านหนังสือก็น้ำตาจะไหลได้นะฮะนอกจากนี้ยังมีเพลงนะฮะที่ถูกแต่งขึ้นมาโดยคนแต่งเพลงอย่าง La La Land แล้วก็ The Greatest Showman นะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นเพลงแล้วก็แต่งขึ้นมาแล้วเป็น Broadway นะที่แบบโด่งดังจนได้ Tony Award แล้วก็แบบเป็น Broadway ที่คนดูเยอะมากนะฮะแล้วก็แบบรู้สึกว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ตัวตนตัวเองไม่มีใครตัวเองอยู่บนโลกนี้อย่างเดียวดายสิ่งที่หนังสือเรื่องนี้หรือว่า Broadway Show เนี้ยเขาพยายามจะบอกก็คือ You Will Be Found ซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงที่สำคัญที่สุดที่เพราะที่สุดของตัวตัว Dear Evan Hansen เรื่องนี้นะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าเอ่อเรื่องนี้มันมี intention ที่โคตรดีมากๆแล้วมันมีซอสที่ perfect นะคืออันนี้คือเป็นแบบนวนิยายนวนิยายฉบับฝรั่งนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นซีดีเพลงผมมีทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษและเวอร์ชันภาษาไทยเลยสำหรับตัวหนังสือนะครับตัวเพลงเนี่ยผมก็สั่งมาจากแบบ Amazon เมืองนอกเลยนะฮะคือมันทุกอย่างมันดีงามมากฉะนั้นผมยังงงอยู่เลยว่าเป็นไปได้ยังไงที่หนังมันจะไม่ดีนะฮะผมมาวันนี้เนี่ยผมต้องการที่จะพูดเลยว่าวันนี้ผมดูมาแล้วนะฮะแล้วต้องบอกว่าหนังเนี่ยไม่ใช่ผู้กำกับกิ๊กก๊อก no name นะที่มาทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าคนทำหนังเรื่องนี้นะครับคือคุณสตีเฟนโชโบสกี้นะครับซึ่งเป็นคนทำหนังที่ผมรักมากๆๆๆอย่าง The Perks of Being Wallflower นะฮะกับเรื่อง Wonder ซึ่งสองเรื่องนี้นี่คือแบบโคตรโคตรโคตรดีเลยที่เป็นหนัง Coming of Age วัยรุ่นน่ะนะฮะแล้วทำไมเรื่องนี้คนที่แบบเจ็บปวดคนที่จะต้อง Coming of Age คนที่กำลังจะต้องผ่านพ้นเรื่องที่เลวร้ายมากๆอ่ะนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเขาจะก้าวข้ามผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดในชีวิตเขาได้ยังไงแล้วทำไมจะไม่เหมาะกับผู้กำกับคนนี้นะฮะผมก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคงั้นก็มาดูกันนะครับก็หนังก็ได้ Ben Platt มาแสดงนะซึ่ง Ben Platt เนี่ยก็เป็นคนที่แสดงตั้งแต่เวอร์ชันของละครเวทีละนะครับหลายคนบอกว่าแก่ไป <laughs> ผมก็พยายามดูแบบจับผิดเลยนะว่ามันแก่ไปเปล่าแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันเวลาผมดูซีรีส์แบบพวก Sex Education หรือว่า High School อะไรต่างๆของฝรั่งอ่ะก็หน้าอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะเออนะฮะคือมันแก่ตรงไหนอ่ะผมถามจริงเอาเอาเอาเรื่องหน้าตาก่อนเลยนะฮะที่บอกว่าแก่ผมไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะแก่อะไรขนาดนั้นเลย ในบ้านเราคนที่เรียนมหาลัยจบมหาลัยถึงเวลาคุณไปเล่นซีรีส์ซีรีส์แม่งก็แต่งชุดนักเรียนกันทั้งนั้นน่ะนะฮะแล้วแก่ตรงไหนอ่ะไม่เห็นแก่เลยอ่ะนะฮะส่วนตัวอันนี้ผมขอค้านเลยคือแบบมันมันไม่เห็นจะแก่เลยนะครับคือผมดูผมก็รู้สึกว่ามันเนียนกับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบ smooth มากๆแล้วดี มากๆตอนแรกผม
Were you ever actually friends with him?
ก็แบบ ตอนที่ดูแบบ cast ผู้ใหญ่อย่างเอาเอดี้ เอมี่อาดัมมาเล่นกับจูลี่แอนมัวมาเล่นซึ่งแบบ
I never mentioned such a mess. I was trying to help.
เป็นระดับแบบ แบบชั้นเซียนแนวหน้าของฮอลลีวูดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมาะกับบทบาทพวกเขาหรือเปล่ามันดูแบบว่าพยายามพยายามหรือเปล่าอะไร เงี้ย
I already know you.
แต่พอดูก็รู้สึกว่าเออก็ด
And I love you.
ี <laughs> เปิดเรื่องมานะฮะยันดำเนินเรื่องต่างๆไม่มีฉากไหนที่ผมรู้สึกว่าน่าเบื่อนะสักฉากเลยอะตัวเนื้อเรื่องนี่คือแบบงดงามมากๆจริงมันคือเรื่องของการที่ เด็กที่ไร้ตัวตนในสังคมแต่ว่าเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ สปอตไลท์ส่องมาที่เขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนถูกค้นพบและในขณะเดียวกันเขามีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเขาเริ่มมีแบบโอ้มีความรักได้เขาเริ่มมีชีวิตที่ดีเหมือนเพื่อนๆได้นะฮะแต่นั่นมันไม่ไม่ใช่ความจริงของเขาเลยเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขา เขาแบบใช้ความลวงเพื่อสร้างตัวตนของเขาขึ้นมาแล้วประเด็นคือว่าเขาจะเอาแบบมีความสุขกับความลวงตรงนี้ที่มันเป็นภาพลวงตาหรือว่าเขาจะกลับไป อยู่กับความจริงที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนกับเขาไม่มีใครอะไรเงี้ยเออคือมันแบบ ตัวเนื้อเรื่องก็ perfect แล้วนะครับที่แบบให้คนที่ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีปัญหาทางสังคมหรืออะไรต่างๆที่แบบจะต้องโอ้โหกินยงกินยาอะไรกันอย่างนั้นเลยนะฮะคือมัน มันมันได้เห็นเลยว่าเด็กยุคนี้มันมีความ suffer มากๆแล้วเรารู้สึกว่า ในการเติบโตใน society ยุคสมัยเนี้ยแล้วมีหนังอย่างนี้มีหนังสืออย่างนี้มีเพลงแบบนี้ให้อ่านให้ฟังให้ดูเนี่ย มันโคตรจะมีความหมายที่งดงามมากๆจริงนะฮะและผมก็พยายามดูแบบจับผิดเลยนะว่าแบบ ที่แบบเขาด่ากันว่ามันเหี้ยเนี่ยนะฮะคือแบบผมดูจบนี่คือแบบอีกนิดนึงคือน้ำตาไหลแล้วนะ คือมันเหี้ยตรงไหนฮะ มันไม่เหี้ยเลยนี่ผมต้องมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหนังเรื่องนี้ก่อนต้องบอกอย่างนี้เลยคือ อ่าโอเคถ้าพูดตรงๆอ่ะไอ้ The Perk กับไอ้ตัว Wonder เนี่ยแน่นอนว่ามันขึ้นหิ้งมากๆก็จริงนะแต่เรื่องนี้มันเป็นหนังเพลงใช่ไหมมันเป็นหนังที่แบบว่าโอเค มันอาจจะมีจุดที่แบบผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้พีคเท่าสองเรื่องก่อนหน้าของเขาแต่ผมบอกเลยว่ามันห่างไกลกับคำว่าห่วยแตกอ่ะเออคือมันไม่ห่วยเลยนะฮะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบ อย่างที่บอกคือผมสนุกกับมันมากๆเลยนะฮะแล้วก็แบบตัวการดำเนินเรื่องต่างๆการบิดอะไรต่างๆคือผมอ่านหนังสือแล้วมาดูหนังมันก็มีบาง detail ที่มันแอบเปลี่ยนอะอย่างที่ผมบอกแต่มันก็ยังดีงามอยู่ในตัวของมันเองนะครับตัวหนังสือเองเนี่ยมันก็พยายามจะบอกไอ้ช่วงท้ายบางจุดที่ผมแอบขนลุกแล้วก็แบบจี๊ดเลยเหมือนกันเวอร์ชันหนังมันก็มีการเล่าเรื่องด้วยภาพบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ทำออกมาได้ดีมากนะฮะคือมันทำออกมาได้แบบงดงามเลยทีเดียวหนังก็ไม่ได้แบบทำดูแบบสเกลใหญ่อะไรขนาดนั้นมันก็มีตัวละครไม่ได้กี่ตัวขนาดนั้นแหละนะฮะแต่ว่า การเล่าเรื่องดนตรีเพลงหรืออะไรต่างๆก็ดีก็ก็ก็โอเคนี่นาเออผมก็เลยงงว่าแบบเออทำไมมันถึงแบบ อะไรวะมันมันทำไมมันไม่ดียังไงวะเออไม่รู้จริงๆว่ามันไม่ดียังไงใครที่แบบดูแล้วแบบเกลียดก็ช่วยมาพิมพ์บอกไว้หน่อยว่าแบบคุณไม่ชอบมันตรงไหนบ้างนะฮะส่วนตัวผมรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้แย่เลยอ่ะเออนะฮะ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังคือโอเคผมอาจจะเฝ้ารอมากๆในปีที่แล้วแต่ว่า มันก็ถามว่ามันมันดีเท่าหนังสือไหมโอเคผมต้องบอกว่าอ่านหนังสือมันก็คงจะ feel กว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กับหนังมันก็อาจจะมีข้อโชคดีตรงที่ว่ามันมีเพลงที่มันเพราะมากๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิมมันก็เลยทำให้แบบเออไม่ว่าหนังจะเล่ายังไงเพลงมันก็ยังช่วยแบบอุ้มหนังได้อยู่ซึ่งอันนี้ก็ใช่นะฮะแต่ว่า ขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าหนังมันก็มีวิธีในการเล่าของมันที่น่ารักดีเหมือนกันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากจะดูละครเวทีเลยละครเวทีนี่คือแบบผมคิดว่าน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่แบบที่สุดและของคอนเทนต์คอนเทนต์ตัวเนี้ยนะฮะเพราะว่ามันมาก่อนมันมาก่อนนิยายมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันมาก่อนตัวตัวไอ้เพลงคือมันมามันมันมามันมาเขาเรียกว่าไงอะ ละครเวทีกับเพลงอะมันมาด้วยกันนะแล้วก็นิยายก็ตามมาแล้วก็หนังก็ค่อยตามมาถูกไหมฉะนั้นหนังเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่ามันก็อาจจะมีบางจุดที่แบบอ่ะคนอาจจะรู้เรื่องแล้วเดาได้ไม่ยากหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันมันก็จะเป็นงานที่มีคุณค่าในตัวมันเองนะครับฉะนั้นผมเลยบอกว่าอ่าอยากจะมา บอกทุกคนว่าเฮ้ยลองดูสักครั้งหนึ่งครับทุกคน Dear Evan Hansen มันเป็นหนังมันเป็นนวนิยายมันเป็นเพลงที่งดงามแล้วก็ดีงามมากๆนะฮะคือมันสามารถทำให้เรารู้สึกว่าพอเราดูจบเนี่ยมันจะรู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อแล้วในช่วงที่แบบ โรคโควิดเอยหรือทุกอย่างที่มันกำลัง suffer พวกเราทุกคนเนี่ยนะฮะ การมีคอนเทนต์อย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องไปต่อนะเราต้อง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 ลุกขึ้นมาสู้ต่อบางทีมันเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะปีนขึ้นไปบนยอด ยอด ยอดแบบยอดไม้อะยอดต้นบนต้นไม้ที่สูงใหญ่อะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบเพื่อไปสูดอากาศหายใจที่อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยนะครับแต่บางทีเนี่ย เราไปไม่ถึงตรงนั้นมันแค่เหมือนกับ เราพลัดตกลงมาเพราะไอ้กิ่งไม้นั้นมันหักลงมาเท่านั้นเองแล้วเราก็ตกลงมาจากต้นไม้ที่สูงใหญ่แล้วเราก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะ ผมรู้สึกว่าการเปรียบเปรยของมันแล้วก็การที่มันเล่าเรื่องอะไรต่างๆผมว่ามัน มันดีงามมากมันเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะ สูดอากาศหายใจครั้งนึงเราต้องการที่จะแบบเหมือนมีชีวิตแล้วให้คนอื่นได้มองเห็นได้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราคิดโดยที่เราก็เป็นเราจริงๆอะนะฮะ นี่คือคอนเทนต์ที่ เกิดมาเพื่อตอบโจทย์เหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ